สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ WE Legue Channel นะครับผม อาทิตย์นี้ก็จะเป็นอ่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย นัดที่สองนะครับผม ก็จะเป็นเหมือนเช่นเคยนะครับ มีอีเวนต์เหมือนปกตินะครับ week นี้ก็จะมีเปิดบอลฟรี ไม่เปิดบอลฟรี เปิดบอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บอลดำหนึ่งลูกแน่นอนครับ การันตีนะครับผม อ่า แล้วก็แจ้งข่าวนิดนึงนะครับสำหรับ คลิปก่อนที่ผมแนะนำไปวิธีโกง sim mode นะครับด้วยการใช้จอยสองสลับไปเล่นอีกฝั่งหนึ่งและยิงประตูนะครับ หรือจะพุ่งล้มจนโดนใบแดงแล้วปรับแพ้ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้โคนามิ แจ้งเตือนมาแล้วครับว่าใครใช้ให้ เลิกซะนะครับผมมิฉะนั้นท่านจะโดนแบน account นะครับ มีคนโดนมาแล้วนะครับ แต่ไม่ถึงโดนไม่ถึงกับขั้นโดนแบน account นะครับ ก็จะโดนลด ลดเรตติ้งนะครับ rating point ลงมา อะไรประมาณนี้แต่ก็คือแค่แจ้งเตือนประมาณว่าแจ้งเตือนเฉยๆครับยังไม่ได้เป็นบทลงโทษอะไรจริงจังสักเท่าไหร่นะครับผม ก็แข่งสิบนัดก็เหรียญก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับผม ทางที่ดีก็หยุดหยุดใช้ดีกว่าครับเดี๋ยวทีมท่านจะหายไปแล้วท่านจะมาเสียดายครับเพราะเล่นเล่นมา แต่ละคนรับรองไม่ต่ำกว่าสามสี่ร้อยนัดแน่นอนนะครับผม วันนี้เปิดไม่เยอะครับผมผมก็จะกะจะไปเน้นรอบแปดทีมกับรอบสี่ทีมสุดรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับสองนัด วีคนี้ก็เปิดเป็นพิธีครับห้าลูกครับเหมือนเดิม เริ่มเลยดีกว่าครับ แต่จริงๆผมคงเปิดประมาณเจ็ดลูกครับเพราะอ่าบอลอีเวนต์ของ เล่นกับคอมกับเล่นกับคนที่ผมยังไม่ได้เก็บนะขี้เกียจเก็บครับ เลยเปิดทำคลิปเปิดก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปไล่เก็บเอาทีหลังนะครับ อ่าครับลูกแรกครับประเดิมครับ วิ่งไหมครับวิ่งไหมครับ วิ่งครับ ใครหนอใครหนอ โอ้โหมาโนลาสนะครับผม เซนเตอร์แบ็กที่วิ่งเร็วที่สุดในเกมนะครับผม บอกได้เลยครับตัวนี้ นี่ครับแปดสิบห้า แปดสิบหกแล้วครับ เอ๊ะหรือเป็นรองลามอสตัวเดียวผมจำไม่ได้ไม่แน่ใจแต่เร็วติดหนึ่งในสามแน่นอนครับจะมีบัวเต็งลามอสแล้วก็มาโนลาสนะครับผม มาลูกที่สองครับ โอเคครับยังดำอยู่ครับ วิ่งไหมครับวิ่งไหมครับวิ่งอีกแล้วครับ โอ้โหหน้าคุ้นคุ้นครับหน้าคุ้นคุ้น โอ้โหสตูมันนะครับผมสตูดมันนะครับ จากโรม่าเช่นเคยนะครับ โรม่าสองตัวติดเลยนะท่านผู้ชม อ๋อพลังดีครับเปิดบอลดีวางบอลดีครับ stamina เยอะครับยิงแรงครับตัวนี้สตุตมันนะครับ ตัวที่สามครับ จะขนโรม่ามาทั้งทีมเลยหรือเปล่านะครับผม แต่ใจจริงๆอยากได้ต๊อตตินะครับผม เจ้าชายแห่งกรุงโรมนะครับ โอเคครับยังดำอยู่ครับลูกที่สาม การันตีวีคนี้เอาวิ่งอีกแล้วครับวิ่งสามตัวติดแล้วครับ โอ้โหพูดปุ๊บมาปั๊บครับ ของเขาดีจริงๆครับ โอ้โหฟรานเชสโกตอตตินะครับผม โอ้โหบอกเลยครับแต่คนนี้มีทุกอย่างครับ โอ้สุดยอดครับผมพูดปุ๊บมาปั๊บเลยครับ ครับลูกที่สี่ครับวิ่งนี้การันตีแน่นอนครับสี่ลูกนะครับผมที่จะได้เป็นบอลดำมามาลุ้นลูกนี้ก่อนนะครับจะได้เป็นบอลทองหรือเป็นบอลดำนะครับ วิ่งไปแล้วสามนะครับผม นั่นนะครับมาเลยครับลูกแรก พูดปุ๊บมาปั๊บแล้วบอลทอง โอ้โหตาโอเร่นะครับผม กองหน้าจากเชลซีนะครับผม ไปครับตัวสุดท้ายประจำวีคนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ถือว่าโอเคครับเปิด ห้าลูกได้มาสี่ครับวิ่งไปแค่สามนะครับผม อันนี้ต้องมาลุ้นครับจะวิ่งอีกไหมครับ แกเรตเบลได้ไหมแกเรตเบล ไม่วิ่งครับตัวนี้โอ้โห เด็กเลอร์นะครับผม เป็น หนึ่งในสองครับที่ขึ้น cover ปกนะครับที่ผมไม่มีนะครับผมแล้วก็ได้มาจริงๆครับ ผมมีสลาตันโรนัลโดแล้วก็ฮักนะครับผม แม่ ได้มาจนได้นะครับผมจากวอฟบวกนะครับ จูเลียนเด็กเลอร์นะครับผม ตัวแทนของเควินเดอบรอยนะครับผม โอเคครับ week นี้ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผมเดี๋ยวยังไงเจอกัน week หน้าของอีก แปดทีมที่เหลือนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ฝาก อ่ากลุ่ม Winning Eleven Thailand ด้วยนะครับผม แล้วก็ ลีกทั้งสองลีกนะครับ PES League ไทยแล้วก็ WE Legue นะครับผม ใครสนใจก็ไปติดตามได้นะครับผม ใกล้จะเริ่ม ซีซั่นใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ ทั้ง Facebook ทั้งกลุ่มทั้งแฟนเพจทั้ง YouTube นะครับผม Facebook นี่ผมทำมาตั้งแต่คนในกลุ่มมีประมาณ แปดสิบ คนนะครับ ประมาณปี สอง ปีที่แล้วนะครับ มีคนอยู่ในประมาณ แปดสิบ คน แล้วตอนนี้มีประมาณพันกว่าคนแล้วนะครับผม ถือว่าเป็นบรรทัดฐานที่ดีครับ ถึงอาจจะสู้เกมอื่นไม่ได้นะครับผม แต่ก็ ถือว่าน่าพอใจครับในระดับหนึ่ง เดี๋ยวไงพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมกับ WE Legue Channel ครับ วันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ